เตาสั้นเหรอ
Farm for Friends
จริงๆไม่เตาสั้นใช่ไหม
Farm for Friends เราถึงแล้วเราต้องจอดรถข้างทางครับ
3 billion เลย
แล้วเราก็ต้องข้ามสะพาน ไปกันเลย
เดินเองไม่จับ
ที่คาเฟ่ดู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 
ตรงนี้ก็มีที่นั่ง
แปด
นี่ไงเดี๋ยวมันมีที่ทำกิจกรรม
พี่ชี่
ใช่ อันนั้นเป็นกระถางต้นไม้
เห็นพี่ชี่ค่ะ
นั่งตรงนี้ไหมครับ
มองมือกระถางจีนครับ
เยอะเลยอ่ะ เยอะมากเลยพี่อุ๋ย
ใกล้ดิ
ใช่ มีไก่ด้วยมั้ง
นี่เชิญ
เพียบเลยคูเปอร์
ได้เหมาะลูก
อยากไปวิ่งไล่จับเหมือนครั้งที่แล้วที่ไปซีโซน่าได้
ไม่ใช่
ทำไมอะคะ
ก็อยากเธอ
พอละ อ๋อครับ
ใช่แต่ตอนนี้สุกแล้ว
โอเค
นี่เป็นตารางกิจกรรมครับ
Do you know what is Peter?
มีจัดสวนถาด DIY สบู่ดำนาจับโคสไลเดอร์ ให้อาหารสัตว์
Do you know what is Peter?
เก็บไข่ เพ้นกระปุกออมสิน แล้วก็มีเรือถีบ ถ้าเหมาเหมาก็ 450 ไป
Yeah เป็นการ
Cooper, do you know what is
เลย
จริง
Peter?
คูเปอร์อร่อยไหมครับ
มา หลบ
Yes, 200 times.
ไป let's go
ที่เมื่อกี้ที่ต้องกระติกน้ำมาด้วย
อ๋อใช่
พี่ไปถือเอา
ได้
ไม่เอา
เข้ามาแล้วครับ
เชิญครับเชิญครับ
ไปด้านในกันเลยครั
DIY
บ
แล้วคือ DIY
เนี่ยครับ
DIY
DIY do it yourself
แล้วทำไม
เนี่ยคูเปอร์อยากจัดสวนถาดอีกไหมเนี่ย
ค่ะลูกค้า
เอาอีกเปล่า
ครั้งที่แล้วเราก็ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่คราวที่แล้วทำไปแล้ว งั้นเราก็เลยเล่นอย่างอื่นแล้วกันเนาะอ๋อระวัง
<laughs> มัวแต่ดูไอติม
ขอสลีปค่ะ
สลีป
ว้าว
อันนี้เป็น DIY ถาด
น้องจะระบายกล่องดินสอเล่นไหมคะ
อ๋อ จะระบาย
ก็จะเป็นแนวนี้
อ๋อโอ
จะเป็นแนว้นี้
คราง
คู
เขียนชื่อตัว
ระบายกล่องไข่
เปอร์
เอง
ก่อนไหม
คูเปอร์ข้างๆ จะระบายสีวาดรูปอะไรก่อนนี้ไหมลูก
Drawing ไม่
ไม่ พอกัน
ฮะกางจะวาดไหมลูก
นี่ไงวาดหรือวาดหรือไม่วาดอ่ะเนี่ย
วาดไหมครับ
กล่องไข่ตัวเอง
เนี่ยกล่องไข่เหมือนแบบนี้ลูก
นี่ดู นี่ที่เขียนไว้
เนี่ยเหมือนมันเนี้ย
จีตาม
เอาไหม แล้วก็เขียนชื่อตัวเองเอาไหม
ไม่
เอาไหม คูเปอร์เอาไหม
ถามคูเปอร์ด้วย
no
ไม่มีใครเอาครับ
No
พอกัน
ค่ะ
ไปค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาค่ะ
เอา
<laughs> พอกันค่ะ
ใครอยากป้อนอาหารกระต่าย
นี่ไงนี่ไงอุปกรณ์มีแล้ว
ได้เลยค่ะ
นี่ไง
ตรงไปซ้ายนะคะ
กินเสร็จก่อนดี
มา
ทำไมไม่ถือเนี่ย
ในของคูเปอร์
นั่นมี
ว้าว ไปเลย ของข้างๆก็ไปแล้ว
แม่ครั้งไม่รู้ว่าเทมโปลีนคืออะไรอ่ะ
ไม่เล่นอันนี้ครับคุณจะตก
อ้าว นี่ไงแทมโบลีนก็คือกระโดดกระโดดนี่นะคร
แทมโพลีนไปสิ ไปเดินัขึ้นตรงนู้น
บ
เพราะว่าครั้งแล้วครั้งก็ไม่ออกว่า
นี่เข้าตรงนี้
เอาเหรอ
มันคือเทมโปลีน
โอเค อ่ะถ้า you อยากเล่น you ก็ไปเล่นก่อน หรือถ้า you จะกินให้หมดก่อนก็นั่งกินเอาไหมอ่ะ จะนั่งกินก่อนไหมอ่ะนั่งเก้าอี้ตรงนั้นก็ได้นะ
ถอดรองเท้าก่อนไหมเนี่ย
Yes, I'm running, running, running.
แม่เล่นกระติก อันนี้กิจกรรมเขาระวัง
ใช่
I'm not even falling.
<laughs> กระโดดดึงดึง
Wow.
ดึงดึง ดึงดึง
ค่าอะไรอ่ะ
Chicken dance. Bye.
เย้มา แล้วมาได้แล้ว
Who can slide down the fastest in 3, 2, 1? Ah!
ค่อยๆลูกโอ้ ว้า
Cooper, the first one to
ว
get up the stairs first wins.
นะคะมาเช็ดเหงื่อก่อน
No.
แมว
Cooper, the first person to
ซูชิคะ
stop
ผมไม่ไป
อ๋อ
ผมถ่ายรูปอย่างเดียว
I use all of my fish food. Ah! I want to try some too.
หรือยูจะไปให้ตรงกลางน้ำหึคูเปอร์
Yeah!
จูให้ตรงนี้หรือกลางน้ำ
ตรงนี้แหละ
โอเคโอเค
Wow.
ว้าวเอาไปเดี๋ยวไปทิ้งเอาถุงไปทิ้ง
I want to ขยะลง
ไปเดี๋ยวไปถีบเรือเดี๋ยวไปถีบเรือ
ขยะเอาอีกรอบนึงแล้วว่า
กับพี่เป็ด
เฮีย
พี่เป็ดแล้วเลย
นี่ทำสับ นี่ทำสับตรงนี้
หลังนี้ไปข้างหลังใช่ไหม
เราจะเอาเรือของเราไปชนเรือของคูเปอร์กับพีสเปซ
โอเค มา โอเคถอดเสื้อเอ้ยนี่ไหม show me thumbs up here here
ไม่ก็ยัง
มองตรงนี้ กล้องอยู่นี้
ไม่ก็ยังทำด้วยอ่ะ
อ่ะดิ
เอ้ย ขัดเราไม่ถึง
หนูไม่ถึงลูกหนูยังไม่ค่อยถึงลูก มานั่งกับแม่ไปก่อน
ว้าวแล้วนี่คืออะไรเหรอ
นี่คือเรือเป็ด เรียงเรือเป็ด
หมายถึงตรงเนี้ย
ไหนอะ
หมายถึงตรงเนี้ย
อ๋อที่บังคับเรือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีน้ำในเรือล่ะ
เออก็ไม่เป็นไร มันก็ต้องมีเป็นปกติ
น้ำมัน ค้าง <laughs> ค้าง วิ่งเร็วเดี๋ยวคังจะชนรถเรา
ไม่ชนหรอกมันชนไม่ได้
อะไรหรอข้างบนจะชนอ่ะ ไม่รู้ว่าจะชนจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ค้าง
ว้าวตอนนี้เราอยู่ในเรือเป็ดนะครับ เราจะเลี้ยวมาทางนี้ เลี้ยวข้ามเกาะ
แปดแปด แปด
ข้างๆอยู่ไหนเนี่ย ข้างๆกับแม่นิ่มอยู่นู่น คูเปอร์ คูเปอร์
ไปตามทางให้ชนคันค่ะ
ตามคาง ไม่ชนไม่ได้ชนไม่ได้ถ้าชนเดี๋ยวล้ม เราจะไม่ชนกันเนาะ
อ้าว ลูก
ข้าง
ข้าง
ขวาต้องผลักลง ผลักลงผลักลง ถ้าขึ้นทางไปทางซ้าย <coughs> เย้
ข้าง
เรารอครั้งด้วยเรารอครั้งด้วย
ข้าง มาใกล้ๆสิอยากจับกัน
<laughs> ว้าว <laughs>
You're still far away.
ค้างบ๊ายบายกล้องหน่อย
No! How? Come on!
<laughs>
Here, come closer. Almost.
ถึงเปล่า
แล้วเกือบแล้ว
ไม่ มาใกล้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ถึงเปล่าถึงเปล่าถึง เปล่า
Can you go to the left?
อันนี้ได้แน่จะชนแล้ว ได้แน่
Yes! No!
ระวังระวังหล่น
You No, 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 no. We'll stick together now. ไป
โอ้
ไปด้วยกันเถอะ
โอ้มาด้วยกันเลยเหรอ มิติใหม่ โอ้ยเราต้องเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวเราชนปลาวาฬ
สเปด สเปซฉี่ล่า เป็ด โอ้ no เป็ด ปลาวาฬกำลังจะเขมือบเรือ เป็ด ปลาวาฬกำลังจะเขมือบ
มีต้นน้อยนาด้วยเหรอ
มีผลไม้กินผลไม้ใช่
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่มันจะโตเนี่ย
มันดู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 
มันเล็กมาก
มันแกรนอยู่แต่ว่าลำต้นมันก็ได้อยู่
ดูนะ
ได้อยู่เหรอ
อาจจะฤดูหนาวหรือเปล่าเลยผัดไป
อ๋อไป
โอ้ยแล้วทำไมเธอถึงต้องถ่าย วิดีโอ เราจะได้ขึ้น subscriber เยอะๆไง
เออ
แล้วทำไมเธอถึงต้องการ subscriber เราจะได้เงินไง แต่ตอนนี้เธอไม่มีเงินน่ะ
ไม่มี มี400 เอง
subscriber ดูแม้เรารวมทุก channel subscriber เป็น60เลย
ไหนไก่อยู่ไหนกุ๊ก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 
กุ๊กกุ๊ก
อันนี้ต้นถั่วฝักยาวค่ะ
กุ๊กกุ๊ก
อือหือ
อันนี้ต้นถั่วฝักยาว
อยู่ตรงนั้น บอกกระตาก
ตักตักกระตากกระตาก
กลัวจิก กลัวจิก
ว้าวห่าน อุ้ย Cooper มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ จุดเก็บไข่ เรามาถึงแล้วจุดเก็บไข่ เรา let's go ข้างในกันดีกว่า
เป็ดที่นี่มันเหม็น
เป็ด
มันเหม็นมันเป็นขี้ไก่ไงลูก
ป่ะ เข้าไป ว้าย
มีขี้ไก่
เหยียบดีๆดิ
อ่ะเข้าไปลูกไป
ไม่อยากเข้าไป
เอาไปดิ ก็คราวที่เราคูเปอร์
ไก่เฉยๆไม่มีเขาเข้าไปจุงจิกนะ
ดูนี่คือวิธี
เดี๋ยวเราต้องถามเขา
เช็ดปากแล้วใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้ว
หลังจากกินเฟรนช์ฟราย
เดี๋ยวเราถามเขาเดี๋ยวเราถามเขา ไม่มีเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่า
โอ้ย
คูเปอร์ไปเรียกพี่ครับดิ พี่ครับ คูเปอร์ไปเรียกพี่ครับเดี๋ยว นี่ไงให้อาหารไก่เหรอ ไก่ซิลกี้
กล่องแล้วให้
เอาตรงนี้
เฮ้ย
เขาไม่ได้เก็บข้างในตรงนั้นเขาเก็บให้แล้ว
อ๋อเขาเก็บให้แล้ว
นี่ไปเก็บข้างใน
ข้างเปิดฝา
ว้าข้างๆเปิดฝาลูก
เอาวางดีๆนะครับ ถือดีๆนะ เดี๋ยวไข่แตกอ่ะหยิบจะเอาสีไหนก็หยิบเอามีสี่ช่อง
หยิบเอาสีไหนเอาสีขาวหนึ่งอัน
มีสี่ช่อง
Choice.
ครับผม
กลายเป็น แม่อุ๋ยเป็นคนเก็บ
สีขาวนี่ไข่อะไรอะคะ
สีขาวนี่แล้วก็เนี่ยสีขาวเนี่ย
อ๋อเหรอไข่ไก่เหมือนกันอืมข้างๆ
ใช่ค่ะ
ไข่ไก่สีขาวสีขาวไปลูก
สีขาว สีขาวก็
แล้ว
หนึ่งสิลูก
ไข่ไก่นะลูก
ก็เนี่ยสีดำเลย
เอาสีขาวด้วยครับ
เอาสีขาวด้วยเลยลูก
เอาสีขาวไปหนึ่งฟอง
เอาสองสีขาวสอง
เอาสีขาวด้วยสิลูก
สีขาวซอ
เอา two white two brown please.
มีสีสี
มีสี่สี
อ่ะปิดเดินดีๆ
แม่ดูมีกี่สี
อ๋อใช่มีสี่สี
คูเปอร์
เดี๋ยวคูเปอร์อยู่ข้างนอกนู้น
คูเปอร์อยู่ข้างนอกไปให้คูเปอร์ดูลูก
ถือทีดีๆเดี๋ยวปิดฝาก่อน ปิดฝาก่อน แล้วไปถึงแล้วเขาจะล็อกไว้
สีสีเหรอโอ้
สี่สีใช่
โอเค
โอเค
excellent
อ่ะถือดีๆ ถือสองข้างไป
อย่าตกอย่าหกนะ อย่าหกพื้นนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะแล้วไก่อาหารไก่อาหาร
ขอบคุณครับ
อาหารกายค่ะ
ไก่
นี่ไก่ข้างๆอาหารไก่ก่อนมา
แล้วก็นี่อาหารกายนี่แล้วก็อาหารกายค่ะไก่
ผมถือให้ก่อน